แต่ถ้าพี่เลือกเขา พี่ก็ต้องไม่ไปเจอเมย์
ตอนนี้นางรับแบบ ข้อมูลทุกอย่างความทรงจำทุกอย่างทำให้นางแบบเครซี่อ่ะ เมย์ในใจก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่ายังไงไออุ่นก็ต้องเลือกอบอุ้มนะ เมย์ร้องไห้น่าสงสารมากเลยอะ ร้องไห้แบบว่า ยังไงกูเสียแน่นอน โอ้ ยื่นช้อยมาแบบนี้
นั่นไง พี่ไม่เคยเลือกเขาเลย
โอ้ ขึ้นขึ้นลงลงมากนะอารมณ์EP เนี้ย
พี่ไม่เคยเลือกเขาเลย